เพื่อนๆผู้สูงวัยหลายท่านที่เคยผ่าตัดต้อกระจกมาแล้วคงเคยมีประสบการณ์แบบนี้ในวินาทีแรกที่เปิดผ้ากส ว้าว โลกทั้งใบสว่างจ้าขึ้นมาทันที รู้สึกเหมือนสายตากลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งมองอะไรก็คมชัดไปหมดแม้แต่แว่นสายตายาวก็ถูกโยนทิ้งไปข้างๆแต่ว่าความสุขมักอยู่ไม่นานผ่านไปครึ่งปี1ปีบางคนอาจจะเร็วกว่านั้นก็เริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติไป เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นทำไมสายตาถึงกลับมาพร่ามัวเหมือนมีหมอกมาบางอีกแล้วล่ะหรือว่าการผ่าตัดทำได้ไม่ดีต้อกระจกมันกลับมาเป็นซ้ำอีกแล้วหรอ ในใจก็เริ่มเต้นตุ้มๆต่อมๆทั้งกังวลและสับสน ในวิดีโอวันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องสายตากลับมามัวอีกครั้งหลังผ่าตัดต้อกระจกให้เข้าใจกันอย่างถ่อและชัดเจนการผ่าตัดต้อกระจกไม่ใช่การซื้อประกันตลอดชีพให้กับดวงตาของคุณการผ่าตัดจะสำเร็จหรือไม่นั้นคุณหมอเป็นเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้น ส่วนอีกครึ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งซึ่งจะตัดสินว่าในอีก10ปี20ปีข้างหน้าคุณจะยังมองเห็นได้ชัดเจนอยู่หรือไม่นั้นอยู่ในมือของคุณเองครับ ต่อไปนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆหลังการผ่าตัดที่มักถูกมองข้ามไปแต่กลับมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเมื่อดูจบแล้วทุกท่านจะเข้าใจว่าควรทำอย่างไรเพื่อให้แสงสว่างที่ได้กลับคืนมาอย่างยากลำบากนี้อยู่กับคุณไปได้นานเท่านานก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก หากทุกท่านห่วงใยสุขภาพของตัวเองและคนในครอบครัว กรุณากดปุ่มติดตาม subscribe ด้านล่างและเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดความรู้สุขภาพที่เป็นประโยชน์อีกมากมายในอนาคตที่นี่เราจะนำเสนอแต่ความจริงด้านสุขภาพที่สื่อกระแสหลักไม่ค่อยบอกคุณอย่างตรงไปตรงมาหากคุณชื่นชอบเนื้อหาที่เราแบ่งปัน กรุณาพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจเราซึ่งจะเป็นการสนับสนุนที่อบอุ่นที่สุดในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปและขอเชิญทุกท่านร่วมแบ่งปันความคิดเห็นและประสบการณ์ของท่านในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ หลายคนคิดว่าการผ่าตัดต้อกระจกก็แค่การเอาเลนส์เก่าที่ขุ่นมัวในตา หรือก็คือ เลนส์แก้วตาธรรมชาติของเราออก แล้วใส่เลนส์แก้วตาเทียมอันใหม่เข้าไปแทน มันก็เหมือนกับการเปลี่ยนเลนส์ใหม่ให้กล้องถ่ายรูปเก่าๆไม่ใช่เหรอ จากนี้ไปภาพที่ถ่ายก็จะคมชัดแล้วสิความคิดนี้ถูกเพียงครึ่งเดียวครับดวงตาของเรานั้นซับซ้อนกว่ากล้องถ่ายรูปมากนักมันไม่ได้มีแค่เลนส์ CPU คอยประมวลผลภาพที่ทำหน้าที่เหมือนฟิล์มถ่ายรูปคอยรับแสงมีสมองที่เป็นเหมือนหน่วยประมวลผลกลาง CPU คอยประมวลผลภาพ และยังมีสายไฟและชิ้นส่วนต่างๆอีกมากมายคุณเพียงแค่เปลี่ยนเลนส์ใหม่ที่ใส่ปิ๊ง แต่ถ้าฟิล์มของคุณเสื่อมสภาพหรือสึกหรอไปแล้วภาพที่ถ่ายออกมาก็ยังคงเบลออยู่ดี ตัวเลนส์แก้วตาเทียมเองนั้นมีความทนทานสูงมากสามารถใช้งานได้หลายสิบปีโดยไม่มีปัญหาแต่ลูกตาของเราเป็นอวัยวะที่มีชีวิตมันจะยังคงเสื่อมสภาพไปตามวัยและได้รับผลกระทบจากโรคอื่นๆในร่างกายของเราเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงดังนั้น การผ่าตัดเป็นเพียงการเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดการมองเห็นที่พร่ามัวลงหลังผ่าตัดส่วนใหญ่มักไม่ใช่เพราะเลนส์ใหม่อันนั้นเสียแต่เป็นเพราะชิ้นส่วนอื่นๆของดวงตากำลังส่งสัญญาณเตือนภัยออกมาต่างหากเมื่อสายตากลับมาพร่ามัวอีกครั้งหลังผ่าตัดปฏิกิริยาแรกของคนส่วนใหญ่คือการผ่าตัดล้มเหลวหรือเปล่าต้อกระจกกลับมาเป็นซ้ำใช่ไหมตรงนี้ผมขอยืนยันอย่างหนักแน่นเลยครับว่าต้อกระจกไม่สามารถกลับมาเป็นซ้ำได้เพราะเลนส์แก้วตาธรรมชาติของคุณซึ่งเป็นตัวที่ขุ่นมัวนั้นถูกนำออกไปแล้วมันไม่สามารถหนอกกลับมาใหม่ได้ แล้วในเมื่อมันไม่ได้กลับมาเป็นซ้ำทำไมสายตาถึงกลับมามัวอีกอะต่อไปเรามาดู 3 สาเหตุหลักที่ทำให้สายตาพร่ามัวหลังการผ่าตัดต้อกระจกกันครับสาเหตุที่ 1 ถุงหุ้มเลนส์ขุ่น posterior capsular opacification นี่คือสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดครับถุงหุ้มเลนส์ขุ่นเป็นศัพท์ทางการแพทย์แต่เรามีชื่อเรียกที่เข้าใจง่ายกว่านั้นว่าต้อกระจกเทียมหรือต้อกระจกรอง มันเกิดขึ้นได้อย่างไรคืออย่างนี้ครับในระหว่างการผ่าตัด เพื่อที่จะมีที่สำหรับวางเลนส์แก้วตาเทียม อันใหม่ได้อย่างมั่นคงคุณหมอจะไม่ได้นำ ถุงหุ้มเลนส์ ซึ่งเป็นเยื่อ บางๆคล้ายพลาสติกใส ที่หุ้มเลนส์แก้วตาธรรมชาติไว้ออกไปทั้งหมด แต่จะเก็บส่วนหลังของถุงหุ้มเลนส์ posterior capsule นี้ไว้ เพื่อใช้เป็นเหมือนโครงสร้างธรรมชาติสำหรับยึดเลนส์แก้วตาเทียมให้เข้าที่อย่างมั่นคงการออกแบบนี้ชาญฉลาดมากครับแต่เนื้อเยื่อในร่างกายของเรามีความสามารถในการซ่อมแซมและเจริญเติบโตได้เองหลังการผ่าตัดเซลล์บางส่วนที่ตกค้างอยู่อาจจะค่อยๆเจริญเติบโตและเกิดพังผืดขึ้นบนถุงหุ้มเลนส์ด้านหลังนี้เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า มันก็จะเกิดเป็นเยื่อบางๆคล้ายกระจกฝ้าขึ้นมาด้านหลังเลนส์แก้วตาเทียมอันใหม่ของคุณ ทีนี้ทุกท่านคงเข้าใจแล้วใช่ไหมครับเลนส์ใหม่ของคุณยังใสสะอาดดีอยู่แต่หน้าต่างที่กั้นอยู่ระหว่างเลนส์กับฟิล์มจอประสาทตามันสกปรกและขุ่นมัวไปแล้วแสงจึงส่องผ่านไปได้ไม่ดีคุณมองสิ่งต่างๆก็ย่อมพร่ามัวเป็นธรรมดา อัตราการเกิดภาวะถุงหุ้มเลนส์ขุ่นนี้จริงๆแล้วไม่ต่ำเลยนะครับมีประมาณ 20-30% ของผู้ป่วยที่จะพบเจอปัญหานี้ภายในช่วงไม่กี่เดือนถึงหลายปีหลังการผ่าตัดบางคนอาจเกิดขึ้นเร็วภายในครึ่งปีแต่บางคนอาจใช้เวลา 8-10 ปีก็จะเกิดขึ้นซึ่งเกี่ยวข้องกับสภาพร่างกายอายุและการทำงานของเซลล์ในแต่ละบุคคล มันไม่ใช่ความล้มเหลวของการผ่าตัดและก็ไม่ใช่ว่าฝีมือหมอไม่ดีแต่ มันเป็นปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาตามธรรมชาติที่ พบได้บ่อยมากหลังการผ่าตัดหลายคนไม่ทราบถึงภาวะนี้พอรู้สึกว่าตามัวก็เริ่มเครียดและวิตกกังวลคิดว่าตาเสียอีกแล้วหรือกระทั่งเสียเงินไปตัดแว่นใหม่โดยใช่เหตุหรือหยอดยาหยอดตาสารพัดชนิดซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้ผล แล้วปัญหานี้จะแก้ไขได้อย่างไร จะยุ่งยากไหม ต้องผ่าตัดอีกครั้งหรือเปล่า ขอให้ทุกท่านสบายใจได้ 120% เลยครับ การรักษาภาวะถุงหุ้มเลนส์ขุ่นนั้น ง่ายกว่าที่คุณจินตนาการไว้มาก คุณหมอจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าการยิงเลเซอร์ YAG YAG laser capsulotomy คุณเพียงแค่นั่งหน้าเครื่องมือเหมือนตอนตรวจตาทั่วไปวางคางบนที่พักและลืมตากว้างๆ คุณหมอจะใช้เครื่องมือเล็งไปที่เยื่อบางๆที่ขุ่นมัวนั้นอย่างแม่นยำแล้วยิงเลเซอร์เพื่อเปิดเป็นรูเล็กๆ เพื่อให้แสงสามารถกลับมาเดินทางผ่านไปได้อีกครั้ง กระบวนการทั้งหมดนี้ไม่ต้องผ่าตัดไม่มีแผลไม่เสียเลือด ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที และแทบไม่มีความเจ็บปวดใดๆเลย ผู้สูงอายุหลายท่านพอทำเสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าสายตาสว่างวาบขึ้นมาทันที กลับไปมีความรู้สึกคมชัดสดใสเหมือนตอนหลังผ่า ตัดใหม่ๆอีกครั้งทำเสร็จก็สามารถกลับบ้านได้เลย ใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยไม่มีผลกระทบใดๆ ดังนั้นโปรดจำประเด็นสำคัญข้อแรกไว้หากคุณเคยผ่าตัดต้อกระจก และในอนาคตวันหนึ่ง สายตากลับมาพร่ามัวอีกครั้ง อย่าเพิ่งตกใจกลัวไปเอง และอย่าเพิ่งรีบไปตัดแว่นใหม่ วิธีที่ถูกต้องคือ กลับไปที่คลินิกหรือโรงพยาบาลจักษุทันที ให้คุณหมอใช้เครื่องมือ ตรวจดูว่าเป็นเพียงภาวะถุงหุ้มเลนส์ขุ่นหรือไม่ หากวินิจฉัยถูกต้อง นี่เป็นเพียงปัญหาเล็กๆ ที่แก้ไขได้ในไม่กี่นาที สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ตัวปัญหา แต่เป็นความตื่นตระหนกและการผัดวันประกันพรุ่งที่เกิดจากความไม่เข้าใจครับ สาเหตุที่ 2 โรคที่จอประสาทตาและจุดรับภาพชัด Retinal and Macular Diseases สุขภาพของจอประสาทตาก้นตา คือหัวใจสำคัญที่แท้จริงที่จะตัดสินว่าสายตาในอนาคตของคุณจะดีหรือไม่ดี เรากลับมาที่อุปมาเรื่องกล้องถ่ายรูปกันอีกครั้งนะครับ เลนส์แก้วตาเทียม เปลี่ยนใหม่แล้ว หน้าต่างหลังเลนส์ถุงหุ้มเลนส์ก็เช็ดจนสะอาดแล้ว แต่ถ้าฟิล์มที่ใช้รับภาพมันมีปัญหาอยู่แล้ว คุณคิดว่าจะยังมองเห็นภาพที่คมชัดได้หรือไม่ ฟิล์มที่ว่านี้ก็คือจอประสาทตา retina ของเรา และส่วนที่สำคัญที่สุดและเป็นหัวใจของฟิล์ม ก็คือจุดรับภาพชัด macula นี่แหละครับ คือจุดตายที่สำคัญที่สุดต่อการมองเห็นของผู้สูงอายุโรคตาหลายชนิดที่เกี่ยวข้องกับวัยก็มักจะเกิดขึ้นที่นี่เช่น โรคจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุ Age Related Macular Degeneration AMD นี่คือสาเหตุอันดับหนึ่งของการสูญเสียการมองเห็นในผู้สูงอายุ โรคเบาหวานขึ้นจอประสาทตา Diabetic Retinopathy ในผู้ที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดีเป็นเวลานาน เส้นเลือดฝอยที่จอประสาทตาก็จะถูกทำลายจนเสียหายไปแล้ว เลือดออกในจอประสาทตาจากความดันโลหิตสูง Hypertensive Retinopathy เมื่อความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้น เส้นเลือดที่เปราะบางบริเวณจอประสาทตาก็แตกได้ ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้หายไปเอง เพียงเพราะคุณไปผ่าตัดต้อกระจกมาตรงกันข้าม บางครั้งสถานการณ์กลับยิ่งชัดเจนขึ้น ในคลินิกมักจะเจอกรณีแบบนี้บ่อยๆ ผู้ป่วยสูงอายุท่านหนึ่งเป็นต้อกระจกที่รุนแรงมาก ก่อนผ่าตัดมองเห็นเหมือนมีกระจกฝ้าหนา10ชั้นบังอยู่ มองอะไรก็มัวไปหมด เขาเต็มไปด้วยความหวังเข้ารับการผ่าตัด เปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียมที่ดีที่สุด แต่ผลปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นพอเปิดผ้าปิดตา เขากลับบ่นกับหมอว่าคุณหมอทำไมผมรู้สึกว่ามองเห็นแย่กว่าก่อนผ่าตัดอีก ผ้ามันบิดเบี้ยวไปหมด คุณหมอรีบตรวจจอประสาทตาอย่างละเอียด และพบว่าที่แท้แล้วจุดรับภาพชัดของเขาเริ่มเสื่อมและมีพยาธิสภาพมานานแล้ว เพียงแต่ก่อนผ่าตัดเนื่องจากต้อกระจกที่หนาทึบเหมือนกระจกบังลมหนาๆได้บดบังปัญหาที่แท้จริงของจอประสาทตาของเขาเอาไว้ เขาจึงไม่ทันสังเกต ตอนนี้พอต้อกระจกออกไป ปัญหาที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ข้างใต้ก็เผยโฉมออกมาอย่างชัดเจน นี่คือเหตุผลว่าทำไม การตรวจจอประสาทตาอย่างละเอียดก่อนผ่าตัด และการตรวจติดตามอย่างสม่ำเสมอหลังผ่าตัดจึงสำคัญยิ่งกว่า การที่คุณจะเลือกเลนส์แก้วตาเทียมราคาแพงแค่ไหนเสียอีก หากคุณมีโรคประจำตัวอย่างเบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือไขมันในเลือดสูงอยู่แล้ว ยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่าคิดว่าการกินยาควบคุมโรคไม่เกี่ยวกับดวงตา ทั้งสองสิ่งนี้เกี่ยวข้องกันอย่างแยกไม่ออก สุขภาพของหลอดเลือดในร่างกาย คุณเป็นตัวกำหนดว่าหลอดเลือดที่จอประสาทตาของคุณจะไหลเวียนดีหรือไม่ หากมัวแต่ดูแลดวงตา แต่ปล่อยให้ความดันหรือน้ำตาลพุ่งสูง ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ข้างหนึ่งพยายามดับไฟ แต่อีกข้างกลับราดน้ำมันเข้าไป นอกจากนี้ยังมีอีกภาวะหนึ่งที่เรียกว่าวุ้นในตาเสื่อม floaters หลายคนรู้สึกว่าการมองเห็นจุดดำๆลอยไปลอยมาเป็นเรื่องปกติของคนแก่ แต่ถ้าหากจุดดำนั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน หรือมีอาการเห็นแสงวาบคล้ายฟ้าแลบร่วมด้วย หรือรู้สึกเหมือนมีม่านดำมาบังการมองเห็นบางส่วน เนี่ยเป็นสัญญาณเตือนของจอตาสาตาฉีกขาดหรือหลุดลอก ซึ่งเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที ดังนั้นโปรดจำไว้ว่าการมองเห็นที่พร่ามัวหลังผ่าตัด ไม่จำเป็นต้องเป็นปัญหาที่เลนส์เสมอไป หลายครั้งเป็นเพราะฟิล์มเสียหาย การผ่าตัดช่วยแก้ปัญหาความขุ่นได้ แต่แก้ปัญหาความแก่และโรคภัยไม่ได้สำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัว ต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพของจอประสาทตาเป็นอันดับแรกเสมอครับ สาเหตุที่ 3 ภาวะตาแห้ง dry eye syndrome นี่เป็นสาเหตุที่พบบ่อยมาก แต่ก็มักถูกมองว่าเป็นแค่ปัญหาเล็กน้อย และถูกละเลยไป ผู้สูงอายุหลายท่านที่เคยผ่าตัดต้อกระจกมาแล้ว มักมีประสบการณ์เช่นนี้ หลังผ่าตัดต้อกระจกเสร็จ รู้สึกตาแห้งๆ เคืองๆ เหมือนมีเม็ดทรายอยู่ในตาตลอดเวลา และการมองเห็นก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บ่อยครั้งที่ตื่นนอนตอนเช้ามองเห็นชัดเจนดี แต่พอถึงช่วงบ่ายหรือเย็นก็เริ่มพร่ามัว นี่แหละครับ คือ อาการของภาวะตาแห้งที่กำลังก่อกวนคุณอยู่ การผ่าตัดต้อกระจกนั้นปลอดภัยมาก แต่ในระหว่างกระบวนการผ่าตัดน้ำยาเชื้อการสัมผัสของเครื่องมือ และแผนผ่าตัดขนาดเล็กบนกระจกตา ล้วนส่งผลกระทบชั่วคราวต่อความเสถียรของฟิล์มน้ำตา tear film ชั้นบางๆที่เคลือบอยู่บนผิวลูกตาของเรา ฟิล์มน้ำตาชั้นนี้เปรียบเสมือนสารหล่อลื่น และเกราะป้องกันตามธรรมชาติของดวงตา เมื่อฟิล์มชั้นนี้ไม่เสถียร ด่านแรกที่แสงจะเดินทางเข้าสู่ดวงตาก็ถูกรบกวน ซึ่งย่อมส่งผลให้ภาพที่เห็นพร่ามัวได้ การพร่ามัวแบบนี้จะมีลักษณะขึ้นขึ้นลงๆ และเป็นเพียงชั่วคราว คุณอาจจะกระพริบตาสัก 2-3 ครั้ง แล้วก็กลับมาเห็นชัดขึ้นได้ชั่วครู่ หลายคนพอมีอาการแบบนี้ก็เริ่มกังวลอีกแล้วว่าเลนส์แก้วตาเทียมเคลื่อนหรือเปล่า หรือค่าสายตาไม่ตรงหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วคุณอาจแค่ต้องการเติมน้ำให้กับดวงตาเท่านั้นเอง การรับมือกับภาวะตาแห้งนั้นจริงๆ แล้วไม่ซับซ้อนเลยครับ ใช้น้ำตาเทียมอย่างสม่ำเสมอ ให้คุณหมอสั่งน้ำตาเทียมชนิดที่ไม่มีสารกันบูดให้ หัวใจสำคัญคือการใช้เป็นประจำไม่ใช่รอจนรู้สึกไม่สบายตาแล้วค่อยหยอด ภาวะตาแห้งก็เหมือนผิวแห้งครับ ที่ต้องการความชุ่มชื้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่รอจนผิวแตก แล้วค่อยมาทาโลชั่น ใส่ใจละเอียดในชีวิตประจำวัน อย่าให้แอร์หรือพัดลมในห้องเป่าหน้าโดยตรง อย่าดูทีวีหรือเล่นมือถือนานเกินไป ต้องมีสติและกระพริบตาให้บ่อยขึ้น เมื่อออกไปข้างนอกให้สวมแว่นกันแดดไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันแสงจ้า แต่ยังช่วยกันลมและฝุ่นด้วย ก่อนนอนอย่าใช้สายตามากเกินไป ให้ดวงตาได้มีเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอ แจ้งให้แพทย์ทราบ หลายคนรู้สึกว่าตาแห้งเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่กล้าบอกหมอ แต่จริงๆแล้วคุณต้องบอกอาการของคุณอย่างละเอียด เพื่อให้คุณหมอสามารถประเมินสถานการณ์และให้คำแนะนำที่เหมาะสมที่สุดได้ ดังนั้นโปรดจำไว้ว่าการมองเห็นที่คมชัดไม่ได้ต้องการแค่เลนส์ที่สะอาด แต่ผิวของลูกตาก็ต้องชุ่มชื้นเพียงพอด้วย หากหลังผ่าตัดคุณรู้สึกเคืองตาแสบตา หรือการมองเห็นไม่คงที่ให้ลองเริ่มจากการดูแลภาวะตาแห้งดูก่อน ซึ่งมักจะช่วยแก้ปัญหาไปได้กว่าครึ่งแล้วครับ แล้วหลังผ่าตัดต้อกระจกเราควรทำอย่างไรเพื่อให้การมองเห็นที่คมชัดอยู่กับเราไปนานๆ จริงๆแล้วไม่มีเคล็ดลับอะไรซับซ้อนเลยครับ กุญแจสำคัญอยู่ที่การทำ5สิ่งต่อไปนี้ให้เป็นนิสัย 5 สิ่งนี้จะตัดสินว่าคุณจะมองเห็นได้นานและคงที่แค่ไหน ข้อที่ 1 ตรวจติดตามอย่างสม่ำเสมอ หลายคนพอผ่าตัดสำเร็จ แล้วก็รู้สึกว่าโล่งใจสบายแล้ว และไม่กลับไปตรวจตามนัดอีกเลย นี่เป็นความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดครับ คุณกำลังพลาดโอกาสทองในการตรวจพบภาวะถุงหุ้มเลนขุ่นหรือโรคที่จอประสาทตาตั้งแต่เนิ่นๆคำแนะนำคือ หลังผ่าตัด 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน และ 1 ปีควรกลับไป ตรวจตามนัดอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่มี โรคประจำตัวยิ่งควรเพิ่มความถี่ในการตรวจตาให้มากขึ้นจำไว้ว่าโรคตาหลายชนิดในระยะแรกจะไม่มีอาการเจ็บหรือปวดเลย กว่าที่คุณจะรู้สึกว่าตามัวก็มักจะสายเกินไปแล้ว ข้อที่ 2 ปกป้องดวงตาจากแสงจ้า หลังจากเปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียมอันใหม่ดวงตาจะไวต่อแสงมากขึ้น การอยู่กลางแดดจ้าเป็นเวลานานโดยไม่มีการป้องกันรังสี UV จะเร่งให้จุดรับภาพชัดเสื่อมเร็วขึ้น ดังนั้นเวลาออกไปข้างนอกต้องสวมแว่นกันแดดที่สามารถป้องกันรังสี UV ได้หรือสวมหมวก นี่ไม่ใช่เพื่อความเท่แต่เพื่อปกป้องฟิล์มอันล้ำค่าของคุณ ข้อที่ 3 สร้างนิสัยการใช้สายตาที่เหมาะสม พอผ่าตัดแล้วมองเห็นชัดขึ้นหลายคนก็เริ่มใช้สายตาอย่างล้างแค้นดูซีรีส์อ่านนิยายเล่นมือถือนานขึ้นโปรดจำไว้ว่าดวงตาของคุณไม่ใช่เครื่องจักรมันต้องการการพักผ่อนโปรดปฏิบัติตามหลักใช้สายตา30นาทีพัก5นาทีเวลาพักให้มองไปไกลๆ หรือหลับตาพักเพื่อให้กล้ามเนื้อตาได้ผ่อนคลาย ข้อที่ 4 ควบคุมโรคประจำตัวอย่างเข้มงวด ข้อนี้ผมต้องขอย้ำแล้วย้ำอีกน้ำตาลในเลือดสูงความดันโลหิตสูงและไขมันในเลือดสูงคือศัตรูตัวฉกาจ 3 อันดับแรกของสุขภาพจอประสาทตาขอให้คุณปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดกินยาให้ตรงเวลา ตรวจวัดค่าต่างๆอย่างสม่ำเสมออย่าคิดว่าปัญหาตาจะให้จักษุแพทย์ดูแลฝ่ายเดียวได้หากค่าต่างๆของอายุรกรรมควบคุมได้ไม่ดี ต่อให้จักษุแพทย์พยายามแค่ไหนก็เหมือนพายเรือในอ่าง ข้อที่ 5 ดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งรวมถึงเรื่องอาหารการกินและการพักผ่อน ทานผักใบเขียวเข้ม และอาหารที่อุดมไปด้วยลูทีน และซีแซนทีน เซ็กแซนทีน ให้มากขึ้นเช่นข้าวโพดไข่แดง ผักโขมซึ่งเปรียบเสมือนครีมกันแดด ให้กับดวงตา หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงน้ำตาลสูง และเค็มจัด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอในตอนกลางคืนเพื่อให้ดวงตาและร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ เพื่อนๆครับฟังมาถึงตรงนี้ทุกท่านคงจะเข้าใจแล้วว่าการผ่าตัดต้อกระจกไม่ใช่เส้นชัยแต่มันคือเส้นสตาร์ทใหม่ต่างหากความสำเร็จของการผ่าตัดเป็นเพียงการช่วยขจัดอุปสรรคตรงหน้าเพื่อให้คุณได้กลับเข้าสู่ลู่วิ่งอีกครั้งแต่หลังจากนี้การวิ่งมาราธอนเพื่อรักษาสายตาที่คมชัดนี้จะวิ่งได้ไกลและมั่นคงแค่ไหน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณหมอ แต่ขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง วิถีชีวิตหลังผ่าตัดนิสัยการกินของคุณคุณไปตรวจตามนัดสม่ำเสมอหรือไม่ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ดูเหมือนไม่สำคัญเหล่านี้กำลังค่อยๆตัดสินอนาคตในอีก10ปี20ปีข้างหน้าของคุณว่าคุณจะยังคงมองเห็นหลานๆเติบโตอย่างชัดเจนหรือจะกลับไปจมอยู่ในโลกที่พร่ามัวอีกครั้ง เอาละครับวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับต้อกระจกก็ขอแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้สุดท้ายเรามาทบทวนประเด็นที่สำคัญที่สุดของวันนี้กันอีกครั้งขอให้ทุกท่านจดจำประเด็นเหล่านี้ไว้ในใจเพราะมันเกี่ยวข้องกับว่า ในอนาคตคุณจะสามารถมองโลกได้อย่างสดใส และคมชัดไปได้อีกนานแค่ไหน ประเด็นแรกเราต้องจำ 3 สาเหตุหลักที่ทำให้สายตากลับมามัวอีกครั้ง ถุงหุ้มเลนส์ขุ่น หากคุณพบว่าสายตาค่อยๆมัวลงเหมือนมีหมอกบัง ไม่ต้องตกใจ นี่อาจไม่ใช่การกลับมาของต้อกระจก แต่เป็นปัญหาเล็กๆที่ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีก็แก้ไขได้ โรคที่จอประสาทตา โดยเฉพาะที่จุดรับภาพชัดแมคิวลาซึ่งเป็นรากฐานที่ตัดสินคุณภาพการมองเห็นของคุณ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่มีโรคเบาหวาน หรือความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว หลังผ่าตัดต้อกระจกยิ่งต้องใส่ใจสุขภาพจอประสาทตาเป็น2เท่าตรวจสม่ำเสมอ และควบคุมน้ำตาลกับความดันให้ดี ภาวะตาแห้ง หากคุณรู้สึกตาแห้ง แสบตาการมองเห็นเดี๋ยวชัดเดี๋ยวเบลอ เป็นไปได้อย่างยิ่งว่าตาของคุณแห้งเกินไป การใช้น้ำตาเทียมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ดวงตาชุ่มชื้นอยู่เสมอเป็นกิจวัตรที่คุณต้องทำทุกวัน ดังนั้นเพื่อที่จะปกป้องแสงสว่างที่ได้กลับคืนมาอย่างยากลำบากนี้ ทุกท่านต้องจำสิ่งต่อไปนี้ให้ขึ้นใจ จดวันนัดตรวจติดตามลงในปฏิทินของคุณ ผ่าตัดเสร็จไม่ได้แปลว่าหายขาดแล้ว มีเพียงการให้แพทย์ตรวจอย่างสม่ำเสมอเท่านั้น ที่จะช่วยให้พบปัญหาและแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที ให้แว่นกันแดดเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวเวลาออกจากบ้าน ต้อยรังสี UV ในแสงแดด เป็นตัวเร่งที่มองไม่เห็น ซึ่งทำให้ดวงตาเสื่อมสภาพ ไม่ว่าจะเป็นวันแดดจ้าหรือวันฟ้าครึ้ม การสวมแว่นกันแดดที่ได้มาตรฐาน เมื่อออกจากบ้านคือการปกป้องดวงตาที่ดีที่สุด โรคประจำตัวของคุณคือปัญหาใหญ่ของดวงตา โปรดปฏิบัติตามคำสั่งแพทย์ เพื่อควบคุมความดันโลหิตและระดับน้ำตาลในเลือดของคุณให้ดี เมื่อร่างกายแข็งแรง ดวงตาก็จะได้รับสารอาหารที่เพียงพอ และจะสามารถมองเห็นได้ยาวนานขึ้น เมื่อตาเหนื่อยล้าก็ให้มันได้พักผ่อนไม่ว่าจะดูทีวีหรือเล่นมือถือ ทุกๆครึ่งชั่วโมงให้ลุกขึ้นมองไปไกลๆ หรือหลับตาพักสัก 2-3 นาที อย่าให้ความเหนื่อยล้าที่มากเกินไปมาบั่นทอนการมองเห็นอันมีค่าของคุณ สรุปก็คือการผ่าตัดมอบจุดเริ่มต้นใหม่ให้กับคุณ แต่การดูแลเอาใจใส่ในทุกๆวันของคุณต่างหาก คือกุญแจสำคัญที่จะตัดสินว่าคุณจะมองเห็นโลกอย่างคมชัดไปได้อีกนานแค่ไหน ขอให้ทุกท่านถนอมรักษาแสงสว่างที่ได้มาอย่างยากลำบากนี้ไว้ให้ดีนะครับ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ โปรดช่วยแชร์ต่อไปยังคนรอบข้างของคุณที่มีปัญหาตามัวหลังผ่าตัดต้อกระจก เพราะพวกเขาอาจกำลังยืนอยู่บนทางแยกแห่งการมองเห็น และมองไม่ชัดอยู่ก็เป็นได้ และการแบ่งปันของคุณอาจเปรียบเสมือนการจุดตะเกียงสองทางให้พวกเขาก็เป็นได้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ